อ่ะย้อนกลับไป สอง วันก่อนเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องของ พิโกไฟแนนซ์
อ่าใช่
ที่มีกระแสข่าวว่าผู้ประกอบการเนี่ยแห่คืน license
อ่าใช่ครับ
พิโกไฟแนนซ์เนื่องจากไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่าควบคุมคุณภาพหนี้
อือหือ
ได้อีกต่อไป
อ่าใช่
กระแสข่าวเนี่ยระบุถึงขั้นว่า เอ็น พี แอล มันพุ่งทะยานไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่าใช่นะครับครับ
นะ เอ่อนั่นเองก็เป็น ประเด็นที่ส่งผลทำให้ราคาหุ้นในกลุ่ม Finance เนี่ยพากันปรับตัว ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะ
อือหือ
คือเราเองเนี่ยก็ได้ตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะยับยั้งกระแสความตื่นตระหนก
ครับ อืม
เพราะว่าทำไมทราบไหมฮะ
ครับ
พอพูดถึง Pico Finance เนี่ย
อือหือ
มันก็เป็นการประกอบธุรกิจแบบเฉพาะทาง
อ่าใช่เฉพาะทาง
เฉพาะเจาะจง
ครับ
นะมันก็เป็น license
อืม
สำหรับ Pico Finance เลย แต่
อ่า
ประเด็นเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่ว่าไม่ใช่ผู้ประกอบการทุกราย
อืม
ที่อยู่ในธุรกิจ Finance ที่จะดำเนินการนะฮะหรือมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Pico Finance
อืมอืมอืมใช่
ถูกไหม Pico Finance เนี่ยมันคือเฉพาะเจาะจง
<laughs> เออ เฉพาะเจาะจงเลยตามรายจังหวัด
อืม
แล้วก็ในแง่ของขอบเขตในแง่ของการปล่อยกู้อะไรต่างๆมันก็มีกฎหมายเฉพาะของเขาสำหรับ พิโกไฟแนนซ์ นะครับ
ฉะนั้นโดยสรุป
อือหือ
มันมีเพียงแค่ผู้ประกอบการบางรายเท่านั้น
อ่าบางรายบางราย
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ที่ดำเนินธุรกิจ Pico Finance
อือหือ
แต่ในขณะที่บริษัทอีกเป็นจำนวนมาก
ครับ
ในกลุ่ม Finance
อือหือ
เขาไม่ได้ทำธุรกิจ Pico Finance แต่ราคาหุ้นเนี่ยปรับลดลงไปด้วย
<laughs> อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือกรณีของศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นหรือว่า
ครับ
SAWAD
อือหือ
ราคาหุ้นนี่โอ้โหปรับลงนะ
โอ้ ครับ
วันนั้นเนี่ยวันเดียวแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ อ่าแปดเปอร์เซ็นต์วันเดียวนะวันเดียวนะ
แปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือลงไปบาทสี่สิบเลยนะ
ครับ
จากระดับ
โอ้โห
สิบแปดบาท
อ่า
ของราคาปิดวันก่อนหน้า
อ่าใช่
คำถามคือ
ครับ
ถ้าราคาหุ้นลงมาด้วยกระแสข่าว
อือหือ
เรื่องของ Pico Finance ที่ว่าผู้ประกอบการแห่คืน license เพราะ เอ็น พี แอล มันพุ่งไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะเอ่อแต่ในข้อเท็จจริงคือ SAWAD ไม่ได้ทำธุรกิจ Pico Finance เลย
อืมเออ <laughs> ไม่มีเลยนะไม่มีเลย
อ่ะตรงนี้มันยังไงล่ะมันจะถือเป็น
ครับ เออ
โอกาสเป็นจังหวะในการ
<laughs>
สะสมหุ้นได้ไหม
อ่าอ่าครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ก็คงต้องไปพิจารณาดูข้อมูล
ครับ
แต่ในแง่ของ หนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่
อือหือ
นั่นคือคุณดวงใจแก้วบุตรตา แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของทางศรีสวัสดิ์ด้วยนั้น
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้มีการเข้ามาซื้อหุ้นนะ
ครับ
ในช่วงที่ราคามันปรับลดลงอย่างหนัก
อือหือ
เอาละก็ซื้อไปแค่ประมาณสักล้านสองแสนหุ้น
ครับ
นะที่ราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบหกบาทแปดสิบหก
ครับ
มูลค่ารวมก็ยี่สิบล้านเศษๆ
อือหือ
แต่ตรงเนี้ยมันเป็นการตอกย้ำอย่างหนึ่งว่า
อือหือ
ก็เขารู้อยู่แก่ใจว่าบริษัทไม่ได้ทำธุรกิจ
อืม
พิโกไฟแนนซ์
อ่าอ่าใช่
ฉะนั้นราคาที่มันปรับลดลงจากแรงกดดัน
อือหือ
เกี่ยวกับ พิโกไฟแนนซ์
ครับ
มันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหม
อ่าไม่สมเหตุสมผล
งั้นการที่ราคาหุ้นปรับลดลงมา
นะครับ ครับ
จึงถือเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อเพิ่ม
อืมอืมใช่นะครับ
ก็ว่ากันไปตามนั้น
อ่านะครับ
ทีนี้ในแง่ของการ ดำเนินธุรกิจในปัจจุบันของศรีสวัสดิ์
อือหือ
อ่ะคุณดวงใจ ออกมาชี้แจงอย่างไร
อ่าก็ในแง่ของเรื่องของการ เติบโตนะฮะในระยะยาวเนี่ยครับว่าก็สะท้อนว่าความมั่นใจว่าแนวโน้มการเติบโตของบริษัทเนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะยาวต่อไปอันนี้ในมุมของคุณดวงใจแก้วบุตตานะครับแล้วก็มีอีกท่านนะครับคุณธิดาแก้วบุตตาอันนี้ผู้อำนวยการ
อืม
กลยุทธ์องค์กรของSAWADเองนะฮะก็มีการเปิดเผยว่ากรณีของราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยที่ลงไปถึงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ระบุว่าส่วนตัวไม่ทราบสาเหตุชัดเจนและยืนยันว่าบริษัทยังคงดำเนินธุรกิจตามแผนที่วางไว้ นอกจากนี้ยืนยันนะครับว่าSAWADไม่ได้ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพิโกไฟแนนซ์ ขณะที่กรณีข่าวหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล เนี่ยตรงนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ส่วนข่าวลือเรื่องของการขายหุ้นของครอบครัวและกลุ่มไต้หวันนั้นยืนยันไม่เป็นความจริงเช่นกันโดยทั้งสองกลุ่มยังคงถือหุ้นอยู่เช่นเดิมอันนี้เอาเรื่องของกระแสที่เกิดขึ้นก่อนนะเรื่องของพิโกไฟแนนซ์เรื่องของว่าเอ๊ะกลุ่มครอบครัวทางกลุ่มของคุณแก้วบุตาเนี่ยขายหรือว่ากลุ่มไต้หวันขายหรือเปล่าอันนี้ยืนยันว่าไม่มีการขายออกมานะฮะไอเนี้ยก็ในส่วนของ ข่าวลือที่เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันในแง่ของเป้าหมายธุรกิจในปี สองพันสิบแปด นะครับก็SAWADก็ยังคงตั้งเป้าในแง่ของการเติบโตของสินเชื่อประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคละอาจจะปรับลดลงจากเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ตั้งเป้าไว้คือ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็คาดว่าหนี้ที่ไม่หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับหรือว่า เอ็น พี แอล นะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรกนะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และก็บริษัทก็ยังมั่นใจนะครับว่าผลการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีหลังจะดีขึ้นจากการมุ่งขยายพอร์ตสินเชื่อที่มีหลักประกันอย่างต่อเนื่องนะครับและก็พร้อมกับมีการขยายธุรกิจประกันออนไลน์นะครับหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตจาก สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในแง่ของการเข้าถึงลูกค้าและก็การสร้างรายได้ อย่างแข็งแกร่งในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ
การสร้างรายได้การสร้างการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในอนาคต
อ่า อ่าใช่
อ้าว <coughs> ในประเด็นเรื่องของ
ครับ
Pico Finance
อือหือ
อันนี้ยืนยันศรีสวัสดิ์ไม่ได้ประกอบธุรกิจ Pico Finance แต่อย่างใด
ใช่ครับ
ส่วนกรณี ประเด็นเรื่อง เอ็น พี แอล
อือฮึ
ที่ว่าขณะนี้มันพุ่งไป สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
ก็ยืนยันด้วยตัวเลขว่าของศรีสวัสดิ์
ครับ
ไตรมาสหนึ่งนะที่ผ่านมาหลังจากที่ประกาศงบแล้ว
อือฮึ
เอ็น
ครับ
พี แอล อยู่ที่ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ขณะที่เป้าหมายเนี่ยปีนี้ก็จะบริหารจัดการให้ตัว เอ็น พี แอล นะฮะอยู่ในกรอบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้น ไม่รู้ว่าไอ้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใคร
อืม
นะแต่ของศรีสวัสดิ์เป้าหมายปีนี้คืออยู่ในกรอบ
ครับ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอพูดถึงโครงสร้างผู้ถือหุ้น
อือฮึ
นะฮะเพราะมันก็มีกระแสข่าวอีกว่าเฮ้ยแก้วบุตตาขายแล้วนะ
อา
เฮ้ยไต้หวันไต้หวันเนี่ยคือ
ครับ
Cathay Financial Holding
อาฮะใช่
Cathay Financial Group เนี่ยต้องถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินขนาดใหญ่ของไต้หวันที่เข้ามาร่วมลงทุนกับศรีสวัสดิ์เนี่ย
ครับ
มาหลายปีละ
อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดผมว่าอย่างน้อยๆต้องมี ห้าถึงหก ปี
อือๆๆ
อย่างน้อยๆนะ
ครับ
งั้นเอ่อมันก็มีกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยแก้วบุตตาขายไต้หวันขายตรงนี้คุณธิดายืนยัน
อือฮึ ครับ
ว่าไม่เป็นความจริงนะ
อา
แล้วก็ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงว่าคุณดวงใจแก้วบุตตา
ครับ
พี่สาวเนี่ย
อะฮะ
มีการเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มด้วย
อาใช่
ไต้หวันก็ไม่ได้ขาย
ครับ
นะเพราะไต้หวันเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นลักษณะของการเข้ามาร่วมลงทุน
อือฮึ
ในแบบที่เป็น strategic partner
อาๆใช่
คือมาร่วมกำหนดนโยบายมาร่วมบริหารด้วย
อือฮึ
นะฮะฉะนั้นมันไม่ใช่ลักษณะว่าเข้ามาลงทุนในหุ้นอย่างเดียวแล้วถึงว่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็จะมีการตัดขายทิ้ง
อืม อืมๆอา
ไม่ใช่เขาเป็น strategic partner ระหว่างกัน
อาใช่ๆนะครับ
ราคาหุ้นนี่โอ้โห
อื้อฮือ
ดูของศรีสวัสดิ์นี่นะพี่สุภชัย
โอ้โฮ
เอาแค่ในช่วง หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
อือฮึครับ
หนึ่งสัปดาห์ทำการเนี่ย
อือฮึ
ราคาหุ้นศรีสวัสดิ์ปรับลดลงมาแล้ว สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ สิบหกจุดห้า นะ
ในห้วงเวลาหนึ่งเดือน
ครับ
ราคาหุ้นลงมาแล้ว สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮหนักไปอีกหนักไปอีก
ในรอบสามเดือน
ครับ
ราคาหุ้นปรับลดลงมาแล้ว สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮอื้อฮือ ครับ
ในขณะที่แนวโน้มผลประกอบการอันนี้ทั้งจากการวิเคราะห์
อือฮึ
ของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์
ใช่ครับ
และจาก แนวโน้มที่ฝ่ายบริหารเขามีการเปิดเผยออกมาเนี่ย
ครับ
ผลประกอบการโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ น่าจะพลิกฟื้นกลับมาได้ดี
อาใช่
น่าจะกลับมาอยู่ในช่วงการเติบโต ได้อีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ
นะแต่ดูจากราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่เพียงแต่ไม่ตอบรับนะ
อือฮึ
มันยังลงสวนแนวโน้มผลประกอบการไปด้วย
อืมๆใช่ <chuckles> เออนะครับ โอ้โฮ แหม่ก็เรียกว่าราคาถ้าเทียบกับเป็น พี บี วี นะตัวนี้นะ ศูนย์จุดแปด อะต่ำ book อีกคู่หนึ่งแล้ว กลับมาต่ำ book อีกแล้วนะครับ
นี่ต้องมาดูกันถึงขั้น Book แล้วใช่ไหม
Book ต้องดูเรื่อง book แหละฮะ พี อี เนี่ยจริงๆกลุ่มนี้นะไม่น่าเชื่อ พี อี ห้าจุดห้าเจ็ด เท่า
ซึ่งเป็น High Yield Loan นะ
ไฮยูโรนนะโอ้ โห
High Yield Loan
ครับ
ความหมายคือความเสี่ยงมากกว่าแบงก์
อ่าอ่า
แต่ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าแบงก์
อ่าใช่ถูก
ฉะนั้นลักษณะนี้เขาเรียกพวกหุ้น High Beta
อืมอืมใช่ฮะเบต้า
นะพี อี ในสถานการณ์ปกติเนี่ย
อือหือโอ้
ซื้อขายกัน สี่สิบห้าสิบ เท่านี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ
อ่าอ่าธรรมดาในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้นะ
ปัจจุบันนี้เหลือเท่าไหร่นะ
ห้าจุดห้าเจ็ด เท่า
ห้าจุดห้าเจ็ด เท่า
อือหือ
พี บี วี ล่ะ
พี บี วี ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่า
อืม
อืมนะครับ
ก็ท่านผู้ชมลองศึกษาข้อมูลดูนะฮะ แล้วดูซิว่าเอ๊ะมันพอจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่เราจะซื้อ
ครับ อือหือ
สะสม
อืม
นะฮะเพื่อหวังมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้หรือไม่อย่างไร อ่ะนี่ก็เป็น
ครับ
ในส่วนของSAWADนะ ประเด็นที่เกิดขึ้น
อือหือ ครับ
ก็กระแสข่าวมันแรงเสียเหลือเกิน
<laughs> ใช่
นะไอ้เรื่องของ พิโกไฟแนนซ์ เนี่ย
โอ้โห
แต่ก็ในเมื่อเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ประกอบธุรกิจ พิโกไฟแนนซ์ เลย ก
อืม
็ตรงนี้มันน่าจะ clear cut ได้
ครับ
เออไม่ยากนะฮะ
อือหือ